ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับ Roblox นะฮะใน map ลิฟต์นรกนะฮะ วันนี้เราจะมาทำการจุกโชว์ด้วยรองเท้า ที่มีอำนาจการกระโดด2ชั้นอันนี้กันดีกว่า คือไม่ต้องสงสัยนะครับคือเล่นมาเมื่อวานนี้ครับเงินอู้ฟู่มันเล่นมาเมื่อวานนี้ไอ้ 7,000 นี้ได้มาเมื่อเช้านี่เอง ถือว่าเล็กน้อยนะเล็กน้อยไม่ได้มากมายอะไรเลยนะ เฮ้ย อ้าวพวกมึงโดนกันไปแล้วเหรอ หรืออะไรวะเนี่ย เฮ้อ แต่ว่าผีแบบนี้มันตัวอะไรวะ ไอตัวหน้าขาววะเสียงหัวเราะเงี้ยใช่ไหม เอ๋ เอาอุ้ยใช่จริงๆด้วยไอ้เหี้ยหายแล้วกู ชิบหายแล้วคุณผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวมันจะเข้าได้ป่าวะนึงนะอยากรู้อยากเห็นป่ะนึง อ๋อ มันเข้าไม่ได้นี่เอง แล้วไป เพิ่งเริ่มเกมมาซื้อรองเท้ากูจะตายซะแล้วเหรอ บ้านะ อาจจะมีเสียงรบกวนจะเยี่ยมมากมายแก่กองหน่อยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ว่าจะไปสนใจมันเลยนะ เรามาดูกันดีกว่านะว่าแมปต่อไปเราจะเจอกับอะไร ใจจริงผมอยากเจอมาเดียนนะไอยานยูโออ่ะ จะได้จุกคมๆหน่อย ขอตึงๆ โอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ด่านนี้กูจูไม่ได้นี่หว่า ไม่ได้เอาไอ้กำไรควาลอยมาใช่ไหมมันอ่านว่าอะควาลอยปะ ที่มันเป็นกำไรติดไฟอ่ะมันจะวิ่งแบบเร็วเร็วมากๆเลย แต่แน่นอนแหละว่าด่านนี้กูจูไม่ได้แน่เพราะว่าหัวมันติดเพดานเห็นปะอำนาจการกระโดด2ชั้นมันใช้ได้ไม่แบบสูงสุด หัวมันติดนะ เอ้ยจะมีผู้จุกไหมเนี่ย ต้องมีผู้จุกแล้วใครใส่กำไรควาลอยวิ่งเร็วอะ มาอะไรอ่ะ ติดดิติดดิติดดิ เออ เอ้ยเอา เฮียอะไรเนี่ย เอาเฮ้ย เอา กูตายเหรอ ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้นี่กูตกแมปเหรอเมื่อกี้เนี่ย อะไรวะไอ้เหี้ย ไม่ค่อยจะงงเลยนะ ไอ้เหี้ยแม่งตายกันเหมือนลิฟต์แน่เลยเมื่อกี้นี้อ๋อจะบอกนะเมื่อกี้นี้ตกลิฟต์ไปน่ะใช่ป่ะไอ้ข้างล่างนี่มันเปิดป่ะ อ๋ออะไรไอ้นี่มันอะไรของมันเนี่ยมันบั๊กเหรอ เอ้า what the fuck กูเขียนถูกป่าวะไม่รู้ทำไมได้ ไอ้เหี้ยมันบั๊กอะดูดิมันไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยเนี่ย เจออะไรวะเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยวะกูไม่ได้เอาไฟไม่ได้เอาอะไรมาด้วย อุ๊ยโอ้ยเหี้ยน่าจะเอารองเท้าการกระโดดสองชั้นมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายไปเลยก็ได้ ไม่ได้เอารองเท้ามาไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งลิฟต์บั๊กกูยังไม่ได้เจอตัวส้นตีนลิฟต์นี้เปิดเลยตกแมปกันตายหมดอะไรวะ มาเอาละซื้อแล้ว ไป แม่งกูจับ Roblox ทีไรนี่กูเจอบั๊กตลอดเลยนะ ลุกขึ้นมา เอ้าไอ้เหี้ยมันยังไม่ไปนี่หว่า โอ้ยเอ้ย กูก็นึกว่ามันไปแล้วกูก็ว่าทำไมศพแม่งกองเต็มเลยวะลิฟต์ยังไม่ปิดนี่หว่า ไอ้ยาอะไรนะที่มัน ป้องกันอะ อันไหนวะ อันนั้นหรือเปล่าเดี๋ยว กูต้องซื้อแหละ เพื่อเวลาเริ่มเกมไปเราแม่งตายหาเอ้ย ลบพลังโจมตี อันไหนวะยานี่เหรอ หรือเปล่า เอาไป จะกดยาทันด้วยนะประเด็นอะ ลุกขึ้นมา เป็นแบบนี้อ๋อเข้าห้องนี้แหละห้องเดิมกูเลย อยู่ตรงมุมเนี้ย สงสัยยังเลยมันเข้ามาในห้องได้ป่าวะ กูน่าจะไม่ได้นะหัวมันใหญ่หัวมันติดอะ กูถือขวดยาไว้รอ ยังไงกูมีขวดยาแล้ววะ จำไม่ได้นะไอ้พวกสายขวดยานี่ผมไม่ได้ใช้นะเท่าไหร่นะ ใช้แค่แบบไอ้รองเท้าไอ้อันเนี้ยอำนาจการกระโดดสองชั้น มันอยู่ไหนวะมันอยู่ห้องเดิมปะ มันยังไม่ออกมาเลยนี่หว่าอะไรมันวะ โห โอ้ อะไรวะไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูตายเมื่อกี้เนี่ยกูนึกว่ากูตกแมป เหี้ยใส่รองเท้าไว้ก่อน รองเท้าไว้ก่อนนะดีละค่อยถือขวดยาถ้าไหนมันจูมันได้ค่อยถือขวดยา มันใช่อันนี้หรือเปล่าที่มันกันเราตายหนึ่งครั้งจำไม่ได้เว้ย ส่วนใหญ่ผมเล่นแต่จำนะส่วนใหญ่เท่าที่ผมเล่นมานี่ ไอ้ speed กับอัตรา jump อะส่วนใหญ่ มันจะมีโอกาสชนะได้อยู่นานมากกว่า ป่ายเขาเรียกแขกแล้วไปเลย ว่าไอ้ด่านนี้มันง่ายนะเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยใส่ super jump มาปุ๊บยืนบนเสาเนี่ยจบเลย คือแค่นี้เอง คือจริงๆอะลงไปข้างล่างไปจุ๊บมันก็ได้นะเดี๋ยวลงไปจุ๊บให้ดู ถ้าเลือดเราไม่ไหวเดี๋ยวใช้ขวดยาก็ได้ไม่ยากเย็นอะไรหรอกนะ เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย มันต้องจะเซตเหยี่ยสุดเตี่ยกูแล้วเนี่ย เนี่ยมันจับเมียมาแล้วกูถือขวดยาไปก่อนเลย ใส่รองเท้าดีกว่า กระโดดหนีได้อยู่ ผมเปิดไฟปุ๊บมันก็จะพุ่งมาไป มันมาแล้วเซตเหยี่ยสูตรเตี่ยเสี่ยวเมียแล้วแน่นอน เอาเหี้ยไม่วิ่งไล่กูเลย นี่ไง ก็กระโดดหนีไปคมๆนะครับน้องๆพอเพื่อนเราตายปุ๊บเราก็กระโดดหนีรัวๆเลยนะครับแล้วก็ถือขวดยาครับผมนะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ กูตาย มันไม่ใช่อันไหนเหรอวะมันคืออันไหนวะ เอาแต่ช่างแม่งเถอะ ใส่รองเท้าไว้นี่แหละไม่ต้องใช้ละขวดยา หนีดีกว่า ยิงกระโดดไปยืนบนเสามันก็กระโดดไปเรื่อยๆมันก็หนีได้นะ กูเสือกอยากลองใช้ขวดยาไงแสดงว่าขวดเมื่อกี้นี่ไม่ใช่นะ แต่ใครอยากรู้ก็ไปหาดูกันเอาเองนะแต่ว่าถ้าให้จัดอันดับก็ สู้ super jump กูไม่ได้อยู่ดี มาเนี่ยเขาให้กูแก้มือแล้วพวกมึงเห็นไหม เห็นหรือเปล่าน้องๆหนูๆอึ๊บเอาไอ้หัวติด อึ๊บอ่ะเนี่ยเห็นไหม ยิงกับมันก็รอดแล้วไอ้ตัวกูพี่เรียนเนี่ยไม่ใช่เลยหรอก ฟึบเอาหัวติดฟึบ อ่ะ ไอ้ลูกบอลกลมๆนั่นหรือเปล่าวะ อันนั้นมันลดพลังโจมตี 5% ไม่ใช่เหรอ หรือมันใช่วะกูก็ไม่รู้ด้วย มาแล้วมันมาแล้วแล้วก็จูคมๆไปเลย นี่ไงจูคมๆไปเลย เป็นยังไงไม่ได้ไล่กู ไปเลยผู้กงผู้กล้าใครมีคงใครมีของก็มึงโชว์ดิ ยังไม่ไล่กูเลยเนี่ยเอ้ย โอ้ยจบไปก่อน ลืมบอกไปอย่าไปยืนอยู่ในโดมมันนะไปยืนอยู่โดมมันกระโดดกระโดดแล้วเราหัวติดเรากระโดดได้แบบประมาณชั้นครึ่งมั้ง มันจะใช้ความสามารถรองเท้าไม่ได้สูงสุด เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะพิซซ่าใครวะ เฮ้อ เอ้ากูถือพิซซ่าใครวะเนี่ยของใครวะเอ้าเฮ้ย เอ้าของใครอะ ฮะ เอ้ากูได้พิซซ่ามากินฟรีเฉยเลยวิน โหด่านนี้ด่านคุณครู เขาจ้องจะเล่นคุณนะ ไอพิซซ่านี่มันทำอะไรได้วะกูลืมแล้ว เอ้ยมึงก็ไปยืนกั้นประตูสักคนหนึ่งดิ มากูเองกูจะปอดแหกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย มึงเป็นแท้งมึงน่าจะมายืนนะเอาจริงๆ อ๋อให้มันเข้ามา กูยืนนี่กูยืนนี่ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งสรุปแม่งเข้ามาได้ชัวร์เลยเนี่ยมึงเข้าออกอะไรกันเยอะแยะวะมึงก็ออกไปดิ ไอ้เหี้ยตายกันหน้าห้องกูด้วยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเข้ามาห้องกูมึงคอยดูนะ เขาจ้องจะเล่นคุณเนี่ยนะขอดูดิ ดูไม่ได้วะ มันอยู่หน้าห้องกูเลยเนี่ย อ๋อ อยู่ห้องใครวะเมื่อกี้นี้กูไม่ดูเลยแต่อยากสอดรู้สอดเห็นเลยเดี๋ยวโดนเตะตูดลายเอา โคตรพ่อโคตรแม่ลายหูลายตาใช่ไหม ด่านต่อไปจะเป็นอะไรกันนะ คุณป้ายตำนานของเรานี่เองอีป้า เนี่ยอีป้ามันจู้ง่ายมากเลยกูจู้ให้ดู เนี่ยปึ๊บ เนี่ยมึงขึ้นมาบนหลังคาก็ได้ไม่ก็ยืนบนชั้นสองมึงยืนตรงนี้มันจะบั๊กไปมันจะตีมึงไม่ได้มึงก็ยืนตรงเสานี่ก็ได้ เอ้าเฮียอย่ามืดนานดิกูใจคอไม่ดีแล้วเนี่ย เอา มึงจะดันให้กูตกทำควยเลยเนี่ย กูโดนตีเลยว่ามึงเห็นไหม มันทำอะไรได้วะพิซซ่าเนี่ยกูไม่เข้าใจ กูงง แล้วสรุปมันมาอย่างไงของมันวะไอ้สองชิ้นเนี่ยมัน drop มาจากไหนวะ มันวิธีการ drop ด้วยเหรอ อ๋อเฮียโดนย่างสดกันมาพวกมึง มันทำยังไงวะมันถึง drop ทำยังไง ไม่ได้วะมันทิ้งยังไงวะ ไม่ได้วะ ถ้ากูตายแล้วของอยู่ในกระเป๋ามันก็หายอยู่ดีป่ะวะ เอาไอ้เหี้ยด่านส้นตีนนี่แหละ อ้าวโดนซดยีเสียเตี่ยเสี่ยวเมี่ยงไปแล้วไอ้เหี้ยล่วงมาเลยกู หายเหี้ยของในกระเป๋าอะเนี่ยเห็นปะ กูก็ไม่รู้มันจะมีทางส้นตีนอะไรในกระเป๋าเนี่ย เก็บเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เก็บของได้ก็จริงนะตายแล้วแม่งก็หายอยู่ดี เอาไอ้เหี้ยกูไปโดนพิซซ่าอีก เอามาทำไมวะ บั๊กบนหลังคาลิฟต์ บั๊กมันเยอะไอเกมเนี้ยจะบอกให้ map เนี้ย เนี่ยอย่างสมมติอ่ะเมื่อกี้เนี่ยกูตายใช่ไหมแล้วถ้าเนี่ยกูกลับมาทันใช่ไหมก่อนที่ไอเกมด่านที่กูตายมันจะจบอ่ะ กูจะได้เงินฟรีเว้ยพูดง่ายๆกูจะไม่เสียตังค์ งงไหมเดี๋ยวกูต้องทำคลิปอธิบายอะไรวิธีการโกงใช่ปะ เดี๋ยวทำคลิปแยกสอนดีกว่า เนี่ยอัพคลิปนี้ลงปุ๊บเดี๋ยวทำคลิปแยกสอนเลยเว้ย ใครมันแอดกูมาเยอะๆวะเนี่ยมันมีอะไรวะ ฮะมันมีอะไรวะเนี่ยกูเด่นกูดังขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้มัน map อะไรวะเนี่ย map ทางตรงนี้ใจคอไม่ดีนะมึงไม่เอาไฟมากันวะกูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย อ่ะถามสุขภาพเขาหน่อยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ อ๋อไอตัวนี้ มันจุกง่ายมึงกลัวอะไรแล้วเนี่ยมึงก็กระโดดข้ามหัวมันไปดิ ใครมี super jump อะเอาโอ้โหตายกันหมดยกลิฟต์เลย อะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวกูรอให้ก็ได้โอ้อะไรของมึงวะ อ้าวแม่งเสือกไม่ออกมาอีก อะไรของพวกมึงเนี่ยอ๋อ ไอ้ skin นี้มันก็สวยไหม skin หุ่นยนต์เนี่ยกูอยากได้อยู่หรอกนะแต่กูลืมแล้วมันทำไงวะ เอ๋นี่มันด่านอะไรกันนะ อ๋อด่านนี้เอากลัวมุมนี้กลัวมุมนี้ดีกว่านี่มุมนี้มุมนี้ เราจะพามาเปิดหูเปิดตาเปิดตูดนะครับกับพี่สกรีมของเรา อ๋อมึงไปยืนทำไมแล้วไอ้นั่นอ่ะมึงก็ตายหรอกยืนทำไมวะ ไม่ได้มึงออกไปมันจะมาไอ้บ้า ตอนกูเป็นมือใหม่กูไปยืนชิดหน้าประตูน่ะแล้วกูก็ตายเลยเห็นไหม กูแม่งอยากจะเป็นตัวเปิดไอ้สัตว์ตายคนแรกไอ้เหี้ยกูเนี่ย มึงจะดันกูทำไมไอ้โล้น ไข่แม่งดันกูว่าเฮ้ยมึงจะดันกูทำส้นตีนอะไรเนี่ย มันไปอิ่วอิ่วอิ่วอะไรอยู่ในลิฟต์วะนะพวกมึงไปดูอาการมันหน่อยดิ <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย อิ่วอิ่ว อันจริงนี่มันสกีแม่งไอ้เหี้ยเป็นผีที่แม่งกูคิดว่าสุดแล้ว มึงจะตีมึงก็ไม่ตีมึงจะไล่มึงก็ไม่ไล่อะ คือถ้าเกิดว่ามันล็อกเหยื่อใช่ไหมอ่ะสมมติว่ามันจะไล่ผมใช่ไหมคือมันล็อกผมไปถ้าผมไม่ขยับมันก็ไม่ขยับนะเว้ย คือแทนนี่มันจะตีไปเลยมันไม่ตีนะเว้ย อ๋อไอแมปนี้นี่ว่า เพสนี่ไว เนี่ยกูกระโดดออกแม่งก็จบแล้วกูไม่ได้กลัวเลยอ่ะเดี๋ยวกูลงไปจุกโชว์ ลงมาเลยใครมีธงใครมีท็อตอะ จุกโชว์ จุกโชว์เอง โชว์โกโชว์ไปเลย ไหนมันมาหรือยัง ไอ้กันนะ ปิดไฟใจคอกูไม่ดีเลยเนี่ยหัวกูจะชนไหมเนี่ยกูโดดมันเนี่ย มันมาอย่างเนี่ยสรุป เดินไปดู เอ้าเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้า อะไรมันวะอ๋อมันมีอะไรนู่นอยู่ อะไรกูกระโดดออกกันเนี่ยเห็นไหมลงไปใหม่ก็ได้ลงไปใหม่เอาสัตว์ลงมาอยู่ลิฟต์เลยกู เอาละเราตัด EP แยกกันดีกว่านะเดี๋ยวมาเจอกันใน EP ใหม่กันดีกว่า ลงเรื่อยๆอ่ะไอเกมเนี้ยไอแมปนี้ด้วย เรื่อยๆอ่ะแมปลิฟต์อ่ะมันมีเยอะอ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปมัน17 นาทีแล้วเดี๋ยวมันจะตัดต่อลงมาได้โอเคงั้นเจอกันใหม่ EP หน้าฝากติดตามไว้ด้วยนะ